กูบอกว่าอย่าเลื่อย
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
เฮ้ย บอกใครเนี่ย
บอกกูเนี่ย
เฮ้ย
จอยครับ
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีครับ เชฟพอ
พอไหนเนี่ย
พอแล้ว พอได้แล้วที่ให้กูทำอย่างเงี้ยไอ้ควยไอ้สัตว์
เอาฮังเกอร์ไง ฮังเกอร์
นี่ครับผมเชฟพอ
เออ
นี่จะไปทำเมนูที่เพื่อนๆขอเข้ามา
ครับไม่ดูอะไรครับ
งองแง งองแง
ผัดงองแง
งองแง
งองแงงองเฮ้ยเชฟพอปัญญาอ่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวผัดงองแง
อ๋อ
แงงองอะไรก็ไม่รู้นะมันก็ผัดซีอิ๊วดีๆนี่แหละ
ครับ
เส้นใหญ่กุ้งแห้ง
นะฮะกุนเชียง
เต้าหู้ เต้าหู้เหลืองเต้าหู้แข็ง
ครับ เดี๋ยวเชฟเอาอะไรติดแขนนะ
อ้าว
อ๋อเอาไว้ชิมเหรอ
เชฟมันต้องมี
ที่ดูจริงเขาเอาหนังยางงัดเนี่ย
อ้าวมันไม่มี หั่นก่อนเลย
อ๋อ
วันนี้เด็กไล่แม่งออกไปหมดแล้ว
ทำไม่ได้เรื่องใช่ไหม
แม่งแทงกูไอ้สัส
อ๋อ
เอามึงก็ซุปใส่กุ้งไอ้สัส
หั่นเป็นยังไง
หั่นอย่างนี้ นี่หั่นแบบชิ้นเล็กๆกูบอกว่าอย่าเลื่อย
ๆครับ เฮ้ย บอกใครเนี่ย
บอกกูเนี่ย หั่นต้องหั่น
อันนี้ใหญ่ไปเปล่า
มึงยังเลื่อยอยู่อีก
บอกใครเนี่ย
บอกกูเนี่ย แล้วก็หั่นแบบเป็นเล็กๆไปเลยเพื่อน
เชฟพอเขาไปแดกอะไรมา
ก็ประมาณนี้โอ้ย
อะไร
ผมเขาบาด
เชฟมันต้องดูสะอาดไม่ใช่ ผมยังก็อีกี้
มันก็เหมือนกับผัดซีอิ๊วดีๆนี่แหละ การหั่นก็ต้องหั่นไปเลยนะอย่าไปเรื่อยนะ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งตะคอก
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
กูยังตกใจเลยเนี่ยหั่น อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวของมันจะช้ำ
อ๋อนี่ไปเรียนกับเชฟพอมาเลยใช่ไหมเนี่ย
สอนมากกับมือเชฟพอ
อ๋อเชฟพอนี่ลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์
อ๋อพอไหนพอป๊อกบาร์เปล่า
พอเถอะ เดี๋ยวเราใช้แค่นี้พอ
ครับ พออีกแล้ว
เชื่อไงเชฟก็บอกว่าเชฟพอ
อ๋อ
พอแล้ว
ใช้แค่นี้พอ
พอแล้วไหนกุนเชียงเราใส่ไปเลยหนึ่งอันอีกเหลืออีกอันนึงเอาไว้ทอดกิน
ไม่เชฟดูอนาถาจังแม่เขาเชฟเขาเอาเนื้อมาทอดเสียไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่นี่กุนเชียงยังเก็บไว้แดก
โอ้ไม่ได้เลย
ก็เอาไม่ได้เหรอ
ช่วงนี้แม่งต้องประหยัด
อ๋อ
กูบอกแล้วไงว่าอย่าหั่น
เฮ้ยไม่หั่นแล้วจะแดกยังไงอ่ะ
กูบอกว่าอย่าโทร
โทษครับ
หนาไป กูบอกว่าหนาไปไง
พี่คุยกับใครอ่ะ
คุยกับกู มันหนาไป ต้องบางหน่อย หั่นเป็นลูกเต๋าไป จะหั่นยังไงก็ได้เพื่อนตามสบายเลย
ตามสบายเลย เชฟพอชิวๆวะ
เชฟพอชิวๆกูจะทำให้พวกมึงหิว
นี่ แต่ไม่ ปล่อยอดข้าวเหรอหรืออะไร
ที่ไหนได้กูเนี่ยหิวเอง โหอากาศร้อนมากเลยนะเพื่อน
เชฟบ่นด้วย
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
ใครไม่มีใครเลื่อย
ข้างบ้านนะเลื่อยเลยตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้ว เยอะไป
บอกใคร
บอกกู ยัง
อะไรครับ
ยังไม่หยุดเลื่อย เนี่ยก็ลงไปทอดได้เลยเพื่อน
แห้งนะ ทอดแป๊บเดียวครับคุณ โอ้เหงื่อไหลลงตูดแล้วอะ
ร้อนบอกแล้ว โอ้พวกกินในกุ้นเชียงพอแล้วมั้ง ใครจะทำแบบไหนก็แล้วแต่นะผมจะทำแบบนี้
ขยันสะบัดซะด้วย
เข้าหน้า เราจะแข็งตัว ผมจะผัดแบบว่าง่ายๆเลย
ครับ
ผมจะใช้ซอสสำเร็จของผม ถ้าเพื่อนๆก็ใส่ไปเลยพวกซีอิ๊วพวกอะไรที่มีน้ำตาลนะแต่ผมจะใส่ในสิ่งที่ผมมีแต่จริงน้ำตาลไม่ต้องไปใส่เยอะนะ
ก็ทำเหมือนผัดซีอิ๊วอะซอสหอยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำครับ
ซีอิ๊วดำเติมสีสันหน่อย
โอ้ยเหมือนในหนังเลย
กระดูกได้กระดูกใหญ่เลยนะ
ผมเห็นในอะไรนะโรซ่าเขาก็ทำซอสไอ้นี่มานะ ซอสผัดงอแงอะไรนี่เจอซอสตรงเอ
ต้องมีค่าเลยนะ
โย่เล่นนี่คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับกูอเล็กงัด <laughs> เชฟอิกกี้ ได้เลยเชฟ เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายเลย
นี่ไงเพราะที่ว่าใส่เยอะเพราะอย่างนี้แหละ
ทำไมครับเปลือกหกอ่ะ
มันเยอะไปไง
อ๋อไม่ตักออกแล้วพี่ไม่ทำน้อยแต่ทีแรก พี่เป็นเชฟจริงไหมเนี่ย
เขาบอกแล้วกูไม่ได้เป็นเชฟ
เยอะกว่าในกระทะอีก
เฮ้ยมึงจะถ่ายทำไมแล้ว
อะไรนะ
อย่าไปถ่าย
อ๋อ เย้ข้าวผัดปูเนี่ย ไม่ได้แดกเลย
เขากูถอดพริกได้หรอวะกูร้อนป่ะ
เฮ้ยใส่ก่อนเดี๋ยวผมใส่รูปปก
Enjoy ครับ
หมั่นไส้ใช่ไหมไม่ enjoy
รับรองว่าซิ
เอาเฮ้ยพี่ก้องมาตอนไหนเนี่ย
ร้อนเลย ไอ้เหี้ยพอแดกกูเข้าไป เดี๋ยว
เป็นไรอ่ะ
เลือดไม่เดิน
เหมือนในหนังเลยเนี่ย Enjoy ครับ
ปรุงเพิ่มนะแต่พอกินกับเครื่องเคียงแล้วมัน
เข้ากัน
ถึงว่าเขาผัดไม่ใส่อะไรอะนะ
ปรุงใส่พริกน้ำตาลหน่อยนะ
คนชอบเข้ม แต่ผมว่ากินแบบนี้อร่อยว่ะ กินแบบคนจีนนะ
คนจีนปรุงน้อยๆ
เฮ้ยเฉาก๊วยหน่อยไหม
เสียดายกุนเชียงใช่ไหม
มองแทบไม่เห็นแล้ว
เหลือไปจากกุนเชียงจะโอ้โห ไปลองทำตามมันได้เลย
Enjoy นะเพื่อน
Enjoy แล้วเหลือเอาของเหลือในตู้เย็นมาผัดอย่างนี้ก็ได้นะแบบมีหมูมีอะไรเหลือเอามาผัดอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนผัดซีอิ๊วแหละ
ถ้าผัดซีอิ๊วมันจะมีความรสชาติหวานกว่านี้อันนี้อารมณ์เหมือนไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
แห้ง
เอาวันไหนมาบอกสูตรนี่ละสูตรซอส ผัดอเนกประสงค์นี่
ซอสผัดก้องทรงเอ
ไปเชฟในวันนี้ตัวกับเชฟพอต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเพราะวันนี้อากาศร้อนมากไม่ไหวแล้วต้องไปอาบน้ำแล้ว
ใช่
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และเพื่อนๆอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
หรืออยากให้เราทำอะไรยังไง
อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำนะครับแบบ ไม่ได้ยากเกินความสามารถเกินไปอะไรอย่างนี้ครับผมโอเควันนี้ตัวกับพี่ก้องก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ